ครับที่นี่ร้านฟิล์มมอเตอร์ไบค์นะครับหรือว่าร้านลับในป่ายางนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอเป็นเจ้า Honda CB ห้าร้อย X นะครับคศปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของเจ้าคันนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวภาพรวมนะครับคันนี้ได้ท่อแต่งเป็นท่อฟูลมานะครับผม แล้วก็ได้ชิลแต่งมานะครับ มี Kevlar ตรง ปลายทะเบียนมาให้เราหน่อยนึงนะครับคันนี้เหมือนสภาพเดิมๆนะครับ มีแค่แอบแซบแค่ท่อแต่งนะครับ สภาพโดยรวมสีประมาณอ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสวยอยู่เครื่องสวยนะครับ อ่า พอเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับคันนี้วิ่งมาแล้วเท่าไหร่ เลขไมล์วิ่งมาแล้ว สามหมื่นสามร้อยสาม กิโลนะครับคันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการขับขี่เข้าป่าแบบแนว adventure กันนะครับ การรีวิวรถเจ้า touring คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขับเข้าป่าให้ดูครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกทางนะครับ เจ้า ห้าร้อย คันนี้ไปได้หมดนะครับ ป่าในสวนยางก็ไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับสำหรับ